สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับผมกันอีกเช่นเคยกับ Level5 Channel นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญหรือหลายๆคนอาจจะไม่ได้ให้ความใส่ใจขนาดนั้น แต่ถือว่าเป็นระบบหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยเช่นกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของระบบธาตุและก็ยังคงมีหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงเข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบนี้กันอยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งระบบธาตุตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง มีความสำคัญยังไง และเราจะปั้นยังไงได้บ้างนะครับผม ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเกม Ragnarok Idle Adventure กันด้วยนะครับ ตัวของระบบธาตุนะครับจะเริ่มเปิดก็ต่อเมื่อตัวละครของเราเนี่ยเปิดในเรื่องของ costume ของเรานะครับ ซึ่ง costume เนี่ยมันก็จะมี costume มากมายหลายแบบให้เรามากมายเลยนะครับ ภายในเกมเกมนี้ซึ่งจะมีตั้งแต่การปรับเปลี่ยน costume ให้เรานั้นนำมาใส่เท่ๆนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของธาตุที่มันติดมาหรือว่า option ต่างๆ ที่มันติดมาภายใน costume นะครับซึ่ง costume แต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของธาตุตรงนี้หรือว่า option ตรงนี้ที่มันแตกต่างกันไปโดยที่มันไม่ได้ fix เลยว่า item ชิ้นนั้นต้องเป็น op นั้นหรือ op นี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถรีในการหา op เหล่านั้นได้นะครับ โดย costume เหล่านี้เนี่ยจะได้รับมาเป็นบูปรินจากการที่เราได้รับจากช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ quest ผ่านด่าน ซื้อจากร้านค้าหรือนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็ต้องนำพวกบูปินเหล่านี้เนี่ยมาทำการสร้างเป็น costume ก่อน โดยใช้วัตถุดิบที่จะสามารถฟาร์มได้ในด่านต่างๆ หรือว่าการ AFK นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะใช้ของไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Feather Four Leaf Clover หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับฟันองฟันออกนะครับ บางอันก็จะมีของที่ไม่เหมือนกันอีกเช่นกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ถ้าหากว่าเราได้ของอะไรทุกอย่างมาครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการสร้าง costume ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมใช้ของเหล่านี้สร้างขึ้นมาเลย เราก็จะได้ costume เนี่ยมาเป็นของเหล่านี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งพอเราได้ costume ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาเชื่อมโยงในเรื่องของห้อง costume ตรงนี้นะครับอ่ะเป็นส่วนที่2นะครับผม แล้วพอเล่นผ่านด่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดในเรื่องของหน้าคู่มือ costume ในหน้าที่ 2 ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำ status costume นั่นเองนะครับ โดยจะเห็นได้แล้วว่าเอ้ยค่า costume ตรงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการเพิ่ม status ธาตุไฟแรงขึ้นธาตุน้ำแรงขึ้นธาตุลมธาตุนู่นธาตุนี่แรงขึ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับธาตุกันก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะในเรื่องของธาตุซึ่งเราจะต้องเปิดหน้าตัวละครตรงนี้ขึ้นมานะครับผมและจะมีตัวของคำอธิบาย status ด้านซ้ายบนขึ้นมานะครับ ตรงนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งภายในตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดที่เขียนบอกเอาไว้นะครับผมว่า เอ้ย status เหล่านี้เนี่ยเวลาเราจะไปตีพวกมอนนั้นๆเนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ ตัวที่ไม่มีธาตุเลยนะครับผมตัวที่มันไม่มีธาตุเลยเนี่ยความเสียหายที่ได้รับจากธาตุใดๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นก็คือ 100% จะไม่โดนหักลบนะครับแล้วก็ไม่เพิ่ม damage ด้วยแต่ถ้าเป็นรูปน้ำแข็งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายของธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 10% แต่จะได้รับความเสียหายไฟลดลง 50% นะครับแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังคงได้รับความเสียหายธาตุลมเพิ่มขึ้นด้วย 100% นะครับนู่นนี่นั่นตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นหลักนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นย้ำเอาไว้ว่าตัวละครตัวหลักของเรานั้นจะมีธาตุที่เป็นไร้ธาตุนะครับแต่ costume และการ์ดต่างๆจะมอบความเสียหายและการป้องกันธาตุจำนวนมากให้กับธาตุที่กำหนดและจะมีผลทุกครั้งที่ทำการโจมตีหรือถูกโจมตีนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละก็จะเป็นส่วนสำคัญสำคัญเลยนะครับให้เข้าใจแยกกัน2อย่างนะครับก็คือส่วนข้างบนนะครับจะเป็นส่วนที่เป็นในเรื่องของการแพ้ชนะธาตุซึ่งตัวที่กำกับธาตุเหล่านี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือในพวก monster ต่างๆนะครับจะมีธาตุเฉพาะตัวของมันเราสามารถดูได้ด้านขวาบนนะครับอย่างบอสตัวของใจเอิร์ธเนี่ยจะเป็นตัวบอสของธาตุดินนะครับหรือว่า monster ธาตุดินนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยส่วนที่2นะครับที่เราเนี่ยจะโจมตีแล้วก็ออกไปเป็นธาตุนั้นจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ skill นะครับไม่เกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวแต่จะมาเกี่ยวข้องในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนั้นก็จะมีธาตุกำกับที่มันมีการกำกับเอาไว้แล้วเช่นกันอย่างเช่นตัวของออคิโลจะเป็นสัตว์เลี้ยงธาตุน้ำ อ่ะตัวของบาโฟจะเป็นสัตว์เลี้ยงธาตุไฟ ตัวของแอดการ์จะเป็นสัตว์เลี้ยงธาตุดินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนแรกในเรื่องของการเคาน์เตอร์ธาตุหรือว่าการชนะธาตุกันจะมีส่วน damage ของสัตว์เลี้ยงที่จะมีผลในการโจมตีบอสหรือบอส monster เหล่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือส่วนแรกที่จะมีคำอธิบายตรงด้านบนนะครับที่ในเรื่องของการสร้าง damage ธาตุนั้นๆแรงขึ้นอย่างเช่นธาตุน้ำเนี่ยจะโดนธาตุลมตีแรงขึ้นหรือธาตุดินจะโดนธาตุไฟตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยต่อมาในส่วนด้านล่างที่เราจะต้องรู้นะครับผมก็คือในเรื่องของการเพิ่ม costume ตรงนี้นั่นแหละที่มันจะเป็นส่วนสำคัญมากๆที่เราจะต้องทำความรู้จักนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจไว้ว่าตัวละครหลักของเราไม่ว่าตัวละครหลักเราจะมี skill ธาตุอะไรก็แล้วแต่จะเล่นเป็น wizard หรือจะเล่นเป็น sage หรือจะเล่นเป็นตัว hunter หรืออะไรก็แล้วแต่ต่อให้เป็น wizard ที่ปล่อย skill อย่างตัวของธาตุไฟออกไปนะครับมันก็จะไม่ได้สร้าง damage แบบธาตุไฟถึงแม้ว่ามันจะมี status effect เป็นเผาไหม้ก็ตามแต่มันจะไม่สร้าง damage เป็นธาตุไฟมันจะสร้าง damage เป็นไร้ธาตุทั้งหมดของทุก skill เลยนะครับอ่ะในเรื่องของ skill ตรงนี้เนาะ ทุกตัวละครเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสร้างเป็นไร้ธาตุทั้งหมดแต่ว่าตัวของเอฟเฟกจาก costume ที่เราได้มานะครับจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เสริมเพิ่มเติมมาทำให้การโจมตีของเราแรงขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าผมมี costume ที่ทำให้ตัวละครตัวหลักของเราเพิ่มความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้น50แต้มแปลว่าการที่เรานั้นนำตัวละครตัวหลักไปตี monster ที่เป็นธาตุไฟ จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเอง และถ้าหากว่าเราได้ตัวของ option ที่ลด damage ธาตุไฟ มันจะทำให้เรานั้นรับ damage จาก monster ที่เป็นธาตุไฟลดลงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดกันมากเลย เพราะว่าคงจะคิดแบบว่า wizard มี Storm Gust เนี่ยก็ต้องโจมตีออกไปเป็นธาตุน้ำแน่ๆเลยนะครับ แล้วเวลาไปโจมตีพวกมอนธาตุไฟอะไรเงี้ยมันจะแรงขึ้น แต่นั่นคือไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำ status ของ costume ตรงนี้จะค่อนข้างสำคัญมากๆ เพราะว่าพวกของ status costume เนี่ยมันจะมีพวก option ต่างๆ ที่มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องของธาตุทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเราจะนำไปเล่นกับอะไรก็แล้วแต่ใน content ไหนก็แล้วแต่ หรือการผ่านบอสไหนก็แล้วแต่ ควรจะนับจากตรงนี้เป็นอันดับแรก ซึ่งถ้าหากเป็นตัว damage ของเราเนี่ย ก็ควรจะให้มันเพิ่มความเสียหายแต่ละธาตุไปก่อน เพราะว่าบางทีเราไปเจอ monster ตัวนั้น monster ตัวนี้ monster ตัวนู้นที่เราไม่ค่อยติดหรือติดบ่อยๆในด่านนั้นๆเนี่ย ก็จะมา re status ตรงนี้เพื่อปรับเปลี่ยนให้มันชนะบอลตัวนั้นได้ หรือเป็นตัวละครตัว tank อย่าง Crusader ถ้าหากว่าเราไม่ได้เล่นเป็นตัว damage นะครับผมก็จะทำให้มันเนี่ยมีในเรื่องของการลด damage จากบอสนั้นที่เราติดได้ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งใน option ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรื่องของการผ่านด่านของเรานั้นค่อนข้างที่จะทำง่ายขึ้นมากๆนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการโจมตีธาตุนั้นๆแรงขึ้นเวลาไปติดบอสสตูปอะไรเงี้ยที่มันเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็ใส่โจมตีธาตุน้ำไปเยอะๆ จะทำให้บอสสตูปเนี่ยโดน damage แรงขึ้น หรือว่าลด damage จากบอสสตูปนั้นมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าจะมีในเรื่องของการที่ไร้ธาตุเนี่ยถ้าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังนี้ไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอว่าเอ้ย re ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ damage ไร้ธาตุเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือได้ damage ไร้ธาตุเนี่ยลดลง อันนี้ยังไม่เจอจริงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีหรืออาจจะมีหรือเปล่า ใครที่ re เจอแล้วก็อย่าลืมฝากมาบอกกันละกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมาะกับการนำไปเล่น pvp กันอย่างมาก เพราะผู้เล่นทุกคนนั้นถือว่ามันเป็นการโจมตีแบบไร้ธาตุแล้วการรับ damage จากไร้ธาตุนั้นก็จะเบาลงกับเราเช่นกันนะครับ อันนี้ในส่วนของการเล่นกับผู้เล่นเนาะ ภายในคลิปนี้เนี่ยก็จะอธิบายในเรื่องของธาตุหรือ element ในเกมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ มันอาจจะดูไม่เหมือนกับ Ragnarok ในเวอร์ชันก่อนๆนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยมันจะต้องเคาน์เตอร์ธาตุสิเอ้ยโจมตีเป็นธาตุน้ำจะต้อง damage ธาตุน้ำไปใส่ธาตุไฟแรงขึ้น อันนี้ก็คือจะต้องฉีกกฎกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ เพราะว่าเกม Ragnarok Idle เนี่ยมันก็คือเกมใหม่นั่นเองนะครับ มันจะไม่เหมือนเดิมเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ถ้าหากใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน